ก็ต้องขอสวัสดีสำหรับมิตรรัก FC ทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเรามีรถไถคูโบต้า เข้ามาใหม่1คันนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นรถไถคูโบต้า L4508 นะครับรถจดทะเบียนปี 53 นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับสำหรับคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นครับดันหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ มาในราคาย่อมเยาครับ มาพร้อมดันหน้ากับผาน5นะครับ ผานไถเข้าได้ดีนะครับ แล้วก็มีโรตารี่แถมให้อีก1ชุดนะครับผม เป็นอุปกรณ์3ชิ้นครับสภาพสวยๆเดิมๆครับ สำหรับคันนี้นะครับผม ราคาย่อมเยาครับเพียง 229,000 บาทนะครับ229,000 บาทส่งฟรี300 กิโลเมตรครับ สภาพแห้งๆสวยๆเลยครับ รถเพิ่งจะมาถึงนะครับตัวนี้ เป็นรถตีเทิร์นกับทางร้านนะครับลูกค้าเอามาตีเทิร์น เอาคูโบต้า L5018 ไปใช้งานนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับไฮดรอลิกดีนะครับผม 229,000 บาทนะครับส่งฟรี300 กิโลเมตรครับ ลูกค้าสามารถดูรถตัวจริงแล้วก็มาสามารถทดลองขับได้ที่หน้าร้าน TS Tractor การเกษตรยนต์นะครับ บริษัทตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองไฮนะครับตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ อยู่ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองครับห่างตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรนะครับผม ไฮดรอลิกขึ้นลงเร็วนะครับผม ไม่ต้องเร่งเครื่องครับ ดันหน้าผานหลังนะครับโรตารี่แถมให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ 229,000 บาทนะครับ ราคานี้จะส่งให้ฟรี300 กิโลเมตรนะครับ สำหรับท่านใดกำลังมองหารถไถไปไว้ใช้งานนะครับผม ใบมีดดันดินหน้าดันเต็มใบนะครับ โอ้โหแรงดีครับโฟวินใช้งานได้ปกตินะครับขับเคลื่อน4ล้อใช้งานได้ปกตินะครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดนะครับ สำหรับ FC ท่านใดกำลังมองหารถไถไปไว้ใช้งานนะครับผมฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้คูโบต้า L4508 นะครับ แรงดีครับ สภาพสวยๆเดิมๆครับสภาพแห้งๆเลยนะครับ ท่านใดกำลังมองหารถไถไปไว้ใช้ในไร่ในสวนนะครับ ตอบโจทย์ได้ดีครับ L4508 ครับเป็นรถขนาดกลางนะครับผม ได้ทั้งงานไร่งานนางานสวนนะครับ ดันดินเต็มใบครับแรงไม่ตกครับ FC ท่านใดกำลังมองหารถไถไปไว้ใช้งานนะครับผม คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ราคาย่อมเยาครับ เอาใจคนชอบของถูกครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับสีสันเดิมๆรถไม่มีผุนะครับ รถไม่มีผุนะครับรถ สภาพยางก็ ยางหลังนี้สภาพประมาณ 80% นะครับ 70-80% ยางหน้าก็สภาพ ประมาณ 50% ได้นะครับ สนใจดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้าน TS Tractor การเกษตรยนต์นะครับร้านตั้งอยู่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศคูเมืองนะครับ ห่างตัวอำเภอประมาณ6 กิโลเมตรนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ให้การ อุปการะคุณด้วยดีเสมอมาและตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม ขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคูโบต้า L4508 นะครับ ขอบพระคุณสำหรับ FC จากต่างประเทศหรือว่า FC ในประเทศไทยของเรานะครับ พี่น้อง FC ทั่วโลกนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ